คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องคือการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนในบางทีเนี่ยก็ต้องมีน้ำใจให้กันและกันนะแต่บางครั้งบางคราเราไปเจอกับจังหวะที่เรียกได้ว่ามันเป็นจังหวะที่ชุลมุนชุลเกอลวงอลเวงเพราะพยายามจะเคลียร์แล้วแต่เคลียร์ไม่รู้เรื่องจริงๆครับ
ใช่
เอาให้ดูกันก่อนตามภาพเลยรถสองคันขับเบียดกันไปเบียดกันมาคือรถกระบะกับรถพ่วง18ล้อ
อืม
เฮ้ยคุณไปเบียดกับเขาไม่กลัวรถใหญ่นะคือเบียดกันไปเบียดกันมาอยู่สักพักไม่ไหวแล้ว
ยังไง
คนขับรถกระบะบอกคนขับรถพ่วง18ล้อเฮ้ยแบบนี้จอดเลย
อืม
มาเคลียร์กันหน่อยจอดข้างทางเลยแล้วเดี๋ยวเคลียร์กันให้รู้เรื่อง
อืม
โอเค จอดข้างทางแฟร์แมนๆอยู่แล้วทั้งคู่เคลียร์กัน พอลงมาคุย นึกว่าจะคุยกันดีคุยกันรู้เรื่อง
ไงอะ
ทำไมล่ะคะ
กลายเป็นว่าคุยกันแบบนี้ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ เขามาชน ตบ น้ำเมาวะเนี่ย กิน ออกกินเหรอกินไปนิดหน่อย
กิน
อ้าว ถ้ามีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวแล้วก็ คุยยากครับ
คุยกันทั้งคืนละค่ะ
ค่ะ
ชนไหมชนกินไหมกินตกเลยตก
<laughs> เอางั้น คุยกันให้รู้เรื่องต้องทำยังไงดีเดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยวมีอีกฝั่งหนึ่งให้ได้พูดคุยกันด้วยแล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวถนนเทพรัตน์บางนาตราดกม.41
ค่ะ อืม
ช่องคู่ขนานขาเข้าชลบุรีอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราบริเวณนี้รถเขาขับเร็วนะครับ
ใช่
เป็นรถที่เขาใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาก็เยอะกันด้วย
ค่ะ
อ้าวแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้รถพ่วง18ล้อเนี่ยเขาขับโดยคุณพี่ที่ชื่อว่าพี่อุดมคูพวกแกเนี่ยขับรถของแกมาอยู่ดีๆ
อืม
มีรถกระบะคันหนึ่งที่ขับโดยคุณพี่สุชาติประดิษฐ์ชาขับตีคู่มาคนที่ขับรถกระบะก็คือคนที่บอกว่า กิน
อืม
<laughs> นั่นแหละ
เออกินกิน
ทีนี้เขาขับเบียดกันไปเบียดกันมาโอ้โหก็ขับเป็นแบบระยะทางอยู่
ค่ะ
พอสมควรสุดท้ายก็ไปเคลียร์กันเอาไปลองฟังพี่อุดมคนที่ขับรถพ่วงมาหน่อยดีกว่าว่าเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ
ค่ะ
พอผมวิ่งเข้ากลางปั๊บช่วงจังหวะที่แกอยู่ซ้าย แล้วแกเซมาปุ๊บเลย พอเซมาปั๊บแล้วแกหัก
ทางออก
อ้าวนั่นแหละคือคันหนึ่งรถพ่วง18ล้อขับมาดีๆส่วนรถกระบะก็อย่างที่เห็น
อืม กิน
ขับแล้วเหมือนกับว่าเซเซจะไปชนเขาแต่เอาจริงๆคือยังไม่ชนนะเอาพอมาพูดคุยกันจะเจรจากัน
อ่ะ
คนที่ชื่อว่าพี่อุดมเนี่ยนะครับโอ้โหแกก็บอกว่าแบบนี้มันยังไงดีล่ะ
อืม เออ
ขับเป๋ไปเป๋มาจะมาเรียกร้องค่าเสียหายเอาสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นทั้งสองฝั่งเคลียร์กันไม่ลงตัว
ค่ะ
ก็มาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยให้
อืม
ก็คือ นำคนขับรถกระบะ
คนนี้
เนี่ย
ไปไหน
ไปตรวจแอลกอฮอล์
ค่ะต้องตรวจก่อนละค่ะ
ต้องตรวจก่อน
นะ
ขนาดอีกคนนึงอ้าวยังไงซะต้องให้ความเป็นธรรมด้วยคนที่ขับรถพ่วง18ล้อเดี๋ยวทางตำรวจเขาก็
ค่ะ
เรียกตัวไปเพื่อทำการชี้แจงด้วยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ค่ะก็อย่าขับรถโดยประมาทละกันถ้ามึนเมารู้ตัวก็พักดีกว่า
จริง